สถานีต่อไป สถานีปลายทาง สาทร ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป BTS ได้ที่สถานีนี้ Next station สาทร Terminal Station. Thank you. Interchange with B T S. สาทร สาทร โปรดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป อาคารสงเคราะห์ Next station อาคารสงเคราะห์ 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป เทคนิคกรุงเทพ Next station เทคนิคกรุงเทพ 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป ถนนจันทน์เหนือ Next station ถนนจันทน์เหนือ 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป ถนนจันทน์ Next station ถนนจันทน์ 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป ถนนจันทน์ใต้ Next station ถนนจันทน์ใต้ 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป นรารามสาม Next station นราราม three นรารามสาม นราราม three โปรดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป วัดด่าน Next station วัดด่าน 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป วัดปริวาส Next station วัดปริวาส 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับ ขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป วัดดอกไม้ Next station วัดดอกไม้ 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับ ขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป สะพานพระรามเก้า Next station Rama Nine Bridge. สะพานพระรามเก้า Rama Nine Bridge โปรดระวังพื้นต่างระดับ ขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป เจริญราษฎร์ Next station เจริญราษฎร์ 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 โปรดระวังพื้นต่างระดับ ขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป สะพานพระรามสาม Next station Rama Third Bridge. สะพานพระรามสาม Rama Third Bridge โปรดระวังพื้นต่างระดับ ขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus. สถานีต่อไป สถานีปลายทาง ราชพฤกษ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป BTS ได้ที่สถานีนี้ Next station ราชพฤกษ์ Terminal Station. Thank you. Interchange with B T S. ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์ โปรดระวังพื้นต่างระดับ ขณะก้าวลงจากรถ Please mind the step when exiting the bus.
รถโดยสารด่วนพิเศษ บีอาร์ที เริ่มเก็บค่าโดยสาร สิบห้า บาทตลอดสาย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป หากพบการไม่ชำระค่าโดยสารหรือใช้บัตรผิดประเภท มีโทษปรับเป็นจำนวน ยี่สิบ เท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด และอาจถูกดำเนินการตามกฎหมาย
B R T has started collecting the fare fifteen baht since the first November two thousand twenty-four onward. Any passengers who did not pay the fare or used the wrong card type is subject to fine twenty times of the highest fare and a legal action might be taken.